ดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ช่องเที่ยวกินรีวิวต้องก็มารีวิวบอนสีอเมซอนนั่นเองค่ะ เป็นบอนสีนำเข้าแล้วก็สวยมีเอกลักษณ์ทนมากๆเลยนะคะ ต้องลองเลี้ยงดูภายในห้องนอนนะคะ นี่ค่ะ ต้นแข็งแรงมากๆเลยค่ะกำลังแทงหน่อนะคะ นี่ลำต้นนะคะก็จะเป็นสีชมพูอ่อน ถ้าเจริญเติบโตเต็มที่ก็จะเป็นสีออกประมาณน้ำตาลเข้มค่ะ นี่ค่ะทุกคนสวยมากเลยค่ะ ฟอร์มใหญ่นะคะ เจริญเติบโตได้ดีมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะให้ดูใบใกล้ๆค่ะ สวยมากเลยแล้วก็ชัดมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะช่องเที่ยวกินรีวิวต้องก็มารีวิวบอนสีให้ทุกคนได้รับชมนะคะ ต้องก็จะมารีวิวบอนสีอเมซอนนั่นเองค่ะ บอนสีอเมซอนนะคะ เป็นบอนนำเข้าค่ะ ต้องไปซื้อที่ตลาดนัดวัดพระเงินนะคะ คนขายบอกว่าชื่อบอนสีอเมซอนนั่นเองค่ะ ถ้าใครรู้จักชื่อของบอนตัวนี้นะคะ ที่ไม่ใช่ชื่อบอนสีอเมซอนก็แนะนำต้องมาได้นะคะ เผื่อต้องจะให้ข้อมูลผิดพลาดไปนะคะ นี่แหละค่ะทุกคนต้องก็มารีวิวบอนสีอเมซอนให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ บอนสีอเมซอนนะคะ ลักษณะจะเป็นพุ่มนะคะ แตกยอดออกได้ดีเลยละค่ะนะคะ ตัวใบนะคะ จะเป็นรูปหัวใจนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ใบสีเขียวเข้มค่ะ กระดูกสีน้ำหมากนะคะ แล้วก็ลายสีชมพูเข้มมากๆเลยละค่ะ เป็นพุ่มสวยงามนะคะ แตกหน่อแตกยอดเร็วมากๆเลยค่ะ ต้องทดลองเลี้ยงในห้องนอนนะคะ ประมาณ ห้า วันใบไม่เฉา ไม่เหี่ยว แล้วก็ไม่โทรมเลยละค่ะ เป็นบอนที่แข็งแรงมากๆเลยนะคะ บอนสีอเมซอนค่ะทุกคน ต้องก็รดน้ำวันละหนึ่งครั้งตอนเช้า ไม่ต้องชุ่มมากนะคะ ส่วนตอนเย็นต้องไม่ได้รดนะคะ ตอนเช้าต้องก็จะเปิดหน้าต่าง ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สิบแปดนาฬิกานะคะ นี่แหละค่ะ ต้องก็มารีวิวบอนสีอเมซอนให้ทุกคนได้รับชมนะคะ ส่วนราคาแรงมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นบอนนำเข้านะคะทุกคน สวยมากๆเลยนะคะ ต้องก็จะทดลองแบ่งน้องออกมาจากกอแม่นะคะ มาไว้กอเล็กๆค่ะ เป็น เป็นบอนที่ทนแล้วก็แข็งแรงมากๆเลยนะคะ ทนต่อโรค แล้วก็ใบไม่เคยมีราเลยค่ะ ตั้งแต่เลี้ยงมาประมาณ ห้า วันนะคะ ให้น้ำแล้วก็มีบีบมะนาวใส่เพื่อว่าเพิ่มสีเช่นเคยค่ะทุกคน ต้องก็มารีวิวบอนสีอเมซอนให้ทุกคนได้ชื่นชมกันนะคะ สำหรับคนที่รักบอนสีเหมือนกันนะคะ ก็เป็นงานศิลปะอีกเช่นเคยค่ะ ศิลปะบนใบไม้ทำให้ต้องมีชีวิตชีวาแล้วก็มีความสุขมากๆเลยค่ะทุกคน คนก็ลองไปดูที่ตลาดต้นไม้วัดพระเงินกันนะคะ อาจจะมีก็ได้นะคะ ตอนนี้เป็นบอนนำเข้าจากต่างประเทศค่ะ ดูแลง่ายมากๆเลยค่ะ ทนแข็งแรงค่ะทุกคน นี่แหละค่ะ ต้องก็มารีวิวให้ทุกคนได้รับชมอีกเช่นเคยนะคะ บอนสีอเมซอน เดี๋ยวต้องจะให้ดูใบใกล้ๆนะคะทุกคน นี่ค่ะ ใบสวยมากเลยค่ะทุกคน เป็นพุ่มทรงสวยเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ หน่อเขาก็แทงออกมานะคะ ใบเล็กๆแซมขึ้นมา สวยมากเลยค่ะทุกคน ต้องก็ถูกใจมากๆเลยนะคะ ถูกใจสุดๆไปเลยละค่ะ สีสันสวยงามค่ะ ฟอร์มสวยมากเลยค่ะ ต้นนี้นะคะทุกคน ฟอร์มสวยมากๆเลย นี่ค่ะ หมุนให้ดูค่ะทุกคน ฟอร์มสวยมาก นี่ ให้ดูข้างหลังนะคะ กำลังแตกหน่อขึ้นแบบเยอะมากเลยค่ะทุกคน แทงหน่อไวมากเลยนะคะ บอนสีอเมซอนค่ะ เลี้ยงง่ายด้วยค่ะทุกคน ส่วนดินปลูกนะคะ ต้องสังเกตว่าเขาใช้ ดินผสมมอสนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้ฟอร์มสวยถูกใจต้องมากๆเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ มาแบ่งปันความสุขให้ทุกคนได้รับชมบอนสีด้วยกันนะคะ เลี้ยงแล้วก็ดูแลเขาดีๆ เขาก็จะเจริญเติบโตแล้วก็งอกงามนะคะ ต้องมีเปิดเพลงให้ต้นไม้ได้ฟังด้วยนะคะ เวลาเราฟังต้นไม้ก็ได้ฟังด้วยค่ะ รู้สึกว่าเขาจะสดชื่น เคล็ดลับความงามของต้นไม้ที่ต้องปลูกนะคะ ต้องก็จะเปิดเพลงให้เขาฟังด้วยค่ะ วันละหนึ่งชั่วโมงนั่นเองค่ะ เขาก็จะแตก หน่อขึ้นมาไวมากๆเลยนะคะสำหรับบางสายพันธุ์ก็จะแตกหน่อช้าแล้วแต่ว่าสายพันธุ์ไหนจะแตกหน่อเร็วนั่นเองค่ะสี่เดือนนะคะเขาก็จะแทงหน่อขึ้นมาค่ะทุกคนเราก็สามารถที่จะแยกหน่อไปขายต่อหรือจะไปแบ่งปันให้พี่ที่พี่น้องๆที่รักบอนสีเหมือนกันนะคะทุกคนก็ซื้อในออนไลน์ก็ระวังด้วยนะคะบางคนก็เป็นมิจฉาชีพบางคนก็เป็นแม่ค้าที่ดีมากๆเลยละค่ะแล้วแต่เราจะเจอแม่ค้าแบบไหนนะคะ ต้องก็เวลาที่ต้องไปซื้อบอนสีนะคะหรือว่าดูจากอินเทอร์เน็ตต้องก็จะนัดรับสินค้าค่ะต้องจะไปหาเขาเลยนะคะแล้วก็ขอดูของก่อนจ่ายเงินทุกครั้งนะคะเพราะว่าต้องเองก็กลัวโดนหลอกนะคะเพราะว่าต้องก็เคยโดนหลอกมาเองค่ะต้องก็เลยไม่ค่อยเชื่อใจใครนะคะทุกคน ก็ระมัดระวังในการซื้อขายออนไลน์นะคะบางเจ้าก็ดีมากๆมีจรรยาบรรณทางการค้าแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภคนะคะแต่บางเจ้าก็เข้ามาเป็นมิจฉาชีพก็มีค่ะทุกคนก็ต้องเฝ้าระวังอย่าไว้ใจใครง่ายๆนะคะทุกคนบอนสีก็ติดกระแส อันดับหนึ่งในประเทศไทยไปแล้วนะคะตอนนี้ทุกคนก็อยากจะเลี้ยงน้องบอนสีกัน เยอะๆก็ได้รับความนิยมจาก คนทั่วประเทศเลยนะคะ นี่แหละค่ะความสุขในการเลี้ยงบอนสีแล้วก็เก็บสะสมสายพันธุ์บอนสีไว้นะคะเพื่อที่จะพัฒนาสายพันธุ์ใหม่ๆให้เกิดขึ้นนั่นเองค่ะต้องก็ทดลองเลี้ยงนะคะทุกคนต้องก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องบอนสีมากเท่าไหร่นะคะทุกคนแนะนำต้องได้ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะคะต้องขอรับฟังคำแนะนำจากทุกคนด้วยนะคะต้องก็เป็นมือใหม่ในการเลี้ยงบอนสีนั่นเองค่ะ แต่ก็เป็นสิ่งที่ต้อง ชอบมากๆเลยนะคะจัดเป็นว่างานอดิเรกเลยละค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับบอนสีดูแลบอนสีและต้นไม้อื่นๆนะคะ ต้องก็จะชอบ การปลูกผัก ชอบไม้ฟอกอากาศไม้มงคลไม้ด่างแล้วก็บอนสีนะคะต้องก็กำลังสะสม พันไม้ต่างๆไว้ด้วยเดี๋ยวต้องก็จะมารีวิวให้ทุกคนได้ชมต้นไม้ของต้องแต่ละต้นด้วยนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเที่ยวกินรีวิวด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ต้องได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้ทุกคนได้รับชมนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะก็มารีวิวบอนสีอเมซอนให้ทุกคนได้รับชมความสวยงามของบอนสีอเมซอนกันทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ความสวยงามนะคะ ที่ธรรมชาติเขาสร้างมา สวยงามมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน ค่ะทุกคนวันนี้นะคะต้องก็ขอลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ